สวัสดีค่ะครูบรีส CANVA ค่ะ วันนี้มีเทคนิคดีๆจาก CANVA มาแชร์ให้คุณครูทุกคนนะคะ ได้เอาไปใช้กันค่ะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ค่ะว่า CANVA เนี่ยเขาอนุญาตให้เราสามารถดาวน์โหลดเทมเพลตหรือว่าแม่แบบสวยๆ จาก CANVA เนี่ยออกไปใช้ใน PowerPoint กันได้ด้วยนะคะ วิธีการจะใช้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็ต้องมาเลือกขนาดของชิ้นงานก่อนนะคะ ซึ่งขนาดที่พอเหมาะพอดีกับ PowerPoint นะคะ ที่จะ Present ออกมาแล้วดูสวยงามเต็มหน้ากระดานเลยเนี่ย เต็มหน้าจอเลยก็คือ Education Presentation ค่ะ คุณครูคลิกตัวแม่แบบนั้นขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นก็จะเห็นเทมเพลตสวยๆ ค่ะจาก CANVA นะคะที่เขามีให้ คุณครูก็สามารถเลือกได้ตามชอบเลยค่ะ อยากได้สีสันแบบไหนสไตล์ไหนก็เลือกมาได้เลยค่ะ ครูบิ๊กขออนุญาตเลือกเทมเพลตนี้แล้วกันนะคะ เป็นตัวอย่างค่ะ ถ้าคุณครูต้องการจะใช้ทุกหน้าของเขานะคะ ทุกเทมเพลตเลย ก็คลิก Apply All ค่ะ อันนี้ก็จะมาทั้งหมด 14 หน้า พร้อมที่จะดาวน์โหลดออกไปใช้งานใน PowerPoint กันแล้วค่ะ วิธีการดาวน์โหลดค่ะ ไปที่จุด 3 จุดค่ะ ที่อยู่ด้านขวามือบนนะคะ เสร็จแล้วก็มาที่คำว่า See All หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่าดูทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานิดนึงค่ะ ก็จะเจอคำว่า Microsoft PowerPoint ค่ะ คลิกที่ Microsoft PowerPoint ได้เลย จากนั้นมาเช็คนิดนึงค่ะว่าเขาติ๊กถูกให้เราทุกหน้าแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูก ก็ให้คุณครูติ๊ก all pages ได้เลยค่ะ ก็คือเลือกทุกหน้าเลยนะคะ จากนั้นคลิก Done ค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดออกมาได้เลยค่ะ รอแค่อึดใจเดียวค่ะ คุณครูก็จะได้ PowerPoint สวยๆ ที่มาจากแม่แบบของ CANVA แล้วค่ะ คุณครูต้องการเซฟไว้ตรงไหนนะคะ ก็เลือกไฟล์เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะเซฟไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อนะคะ ต้องการตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรก็เปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็คลิกเซฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะคุณครูนะคะก็จะได้เทมเพลตหรือว่าแม่แบบสำเร็จรูปจาก CANVA มาอยู่ใน PowerPoint ที่คุณครูคุ้นเคยกันแล้วล่ะค่ะ แล้วก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยเห็นไหมคะ สามารถแก้ไขตัวหนังสือนะคะ ได้เหมือนกันกับตอนที่ทำใน CANVA เลยค่ะสำหรับคุณครูที่ถนัด PowerPoint วิธีนี้ก็จะทำให้ PowerPoint ของคุณครูมีสีสันสดใสสวยงามได้เหมือนกันนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ วันนี้ครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ